สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสไลด์ลำนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่าตั้งแต่ผมทำคลิปตัวสไลด์ลำไปครับผมทำตัวที่เป็นสไลด์แปดมิลใช้ได้ทั้งลูกเหล็กแปดมิลนะครับหรือห้าทับสิบหก หรือว่าจะใช้กับลูกหัวโดมแล้วก็จะใช้กับลูกสลักมันเกิดปัญหาคือ เอฟ ซี หาซื้อลูกหัวโดมกับลูกสลักไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะว่า บางเจ้าบางร้านที่ขายอยู่ตัวนี้บางร้านเขาก็ไม่ได้ขายนะครับอ่ะก็ตอนนี้เป็นปัญหาหนักเกี่ยวกับพวกที่จะสนใจจะทำสไลด์ลำแปดมิลกับหัวโดมนะครับแล้วบางคนหลายท่านที่ทำไปแล้วครับสั่งซื้อไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ต้องท่านก็ต้องหาแพลตฟอร์มออนไลน์หาเอาเองครับว่า ตรงไหนก็ขายบ้างอันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ก็ขายตรงไหนหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วทีนี้นะครับสำหรับตัวสไลด์ลำนะครับ เอฟ ซี นะครับ บอกผมว่านะครับพี่ครับ ช่วยออกแบบตัวนี้ให้หน่อยครับสไลด์ลำเหมือนกันครับแต่ว่าขอเป็นสิบสองมิลหรือว่าสิบหกมิลแล้วกันครับ มันจะแรงกว่าถูกต้องครับมันจะแรงกว่าแปดมิลกับหัวโดมแปดมิลกับตัวสลักแปดมิลครับตัวที่เป็นลูกแก้วสไลด์ลำถ้าใช้ลูกแก้วสิบสองมิลกับสิบหกมิลครับมันจะแรงกว่าอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแล้วก็วิธีการล็อกนะครับ จะล็อกยังไงนะครับผมจะล็อกกับลูก O-ring ครับ O-ring ทำยังไงทำสองชั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดู O-ring นะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับล็อกลูกกับใช้ O-ring ครับเราจะเปลี่ยนลำยังไงวันนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเทคนิคนะครับผมจะทำคลิปให้ดูนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับ เอฟ ซี ถามมานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับรีวิว สำหรับตัวสไลด์ลำสิบสองมิลนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาสิบสองมิลหรือสิบหกมิลดีนะครับผมจะทำให้ เอฟ ซี เป็นตัวอย่างนะครับเพราะ เอฟ ซี อยากให้ผมทำเป็นไข่ลายครับเพราะต้องการ สไลด์ลำแต่พ่อลูกต่างท้ายนะครับก็ วันเราคนเราครับมันชอบไม่เหมือนกันผมบอกแล้วว่าหลายคนหลายท่านครับถ้าเล่นแปดมิลอยู่นะครับแล้วพอมาเจอสิบสองมิลครับมันแรงกว่า เอฟ ซี จะลืมแปดมิลไปเลยนะครับก็คงจะเข้าใจครับเมื่อก่อนเหมือนกันผมเล่นใหม่ๆครับผมจะเล่นแปดมิลนะครับโดยเมื่อก่อนผมไม่รู้ว่าลูกแก้วสิบสองมิลมันมีนะครับมันมีแต่ลูกแก้วสิบหกมิลเมื่อก่อนที่แอลกอฮอล์มาใหม่ๆครับเขาจะเล่นสิบหกมิลกันที่เป็นลูกตาแมวนะครับลูกแก้วตาแมวที่เล่นมาเก็บกันนั่นก็คือตัวนั้นนะครับอ่าแล้วทีนี้พอมาช่วงหลังครับก็จะเป็นลูกเหล็กแปดมิลหรือห้าทับสิบหกนะครับพอเปลี่ยนจากนั้นมาครับมันก็จะมีลูกแก้วขึ้นมาครับแต่ลูกแก้วสิบสองมิลนะครับช่วงนั้นจะหายากมากนะครับเพราะว่าทุกคนไม่รู้จักกันนะครับแต่พอมาช่วงหลังในพอร์ตแพลตฟอร์มออนไลน์ก็มีขายครับทุกคนก็เริ่มระบาดนะครับก็เริ่มรู้จักลูกแก้วสิบสองมิลกันนะครับตอนนี้ก็มี อ่ามันมีลูกแก้วหกมิลก็มีแปดมิลก็มีนะครับอ่าอ่าสิบมิลก็มีสิบสอง สิบสามนะครับอ่ะแล้วก็สิบหกมิลนะครับอ่ะส่วน ยี่สิบมิลไม่รู้มีเปล่าผมจำไม่ได้แล้วครับต้องไปดูในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆครับแต่ปัญหาก็คือว่าเราจะหาเราหาลำมาใส่ได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับถ้าเรามีเรามีลำนะครับมาใส่กับลูกแก้วแต่ละเบอร์ได้ครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วแต่ความชอบแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะออกแบบให้ดูนะครับสิบสองมิลกับสิบหกมิลแต่คงจะเป็นสิบสองมิลมากกว่านะครับแล้วก็วิธีล็อกลูกล็อกลูกยังไงนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ถามกันมาเยอะตอนนี้เกี่ยวกับตัวสไลด์ลำเพราะว่ามันมีปัญหาผมเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าสไลด์ลำแปดมิลหรือห้าทับสิบหกที่เป็นลูกเหล็กครับเราจะยึดยึดด้วยยึดด้วยอะไรครับเรายึดด้วยแม่แม่เหล็กแรงดันสูงครับสองตัวนะครับหรือบางท่านมันก็ก็ใส่ตัวเดียวนะครับการยึดของลูกครับมันยึดไม่แน่นเหมือนกับตัวที่เป็นอ่า ปอนลูกทางปลายแล้วก็ล็อกล็อกล็อกท้ายนะครับตัวนั้นมันจะแน่นกว่านะครับ ความแน่นของลูกการล็อกล็อกลูกครับ จะแน่นหรือจะไม่แน่นครับมันมีผลต่อความแรงผมอธิบายไปหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้ามันล็อกล็อกล็อกได้แน่นครับลูกที่พุ่งออกไปมันจะแรงนะครับถ้ามันล็อกไม่แน่นครับลูกที่พุ่งออกไปมันจะ ไม่ค่อยแรงนะครับเหมือนกับตัวที่เป็นแม่เหล็กนะครับยึดด้วยแม่เหล็กครับมันพุ่งออกไปมันจะไม่แรงนะครับเพราะลูกนะครับผมคงจะไม่อธิบายอีกครับไม่ต้องอธิบายแต่ก็ให้รู้ว่า ถ้าล็อกด้วยแม่เหล็กนะครับแรงดันสูงครับลูกที่พุ่งออกไปมันจะ แรงน้อยกว่าลูกที่ ล็อกด้วยท้ายลำแบบจีบแบบผ่าซีกนะครับแบบใช้เข็มหรือโรลิงก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับแบบนั้นนะมันจะล็อกลูกได้แน่นกว่าแล้วก็ลูกที่พุ่งออกไปมันจะแรงกว่านะครับก็คงจะเข้าใจครับหลายคนหลายท่านเคยติดตามเกี่ยวกับบีบีกันเมื่อก่อนครับบีบีกันมันมีอะไรครับมันมียางออฟในการในการล็อกลูกครับถ้าไม่มียางออฟออฟหลวมครับลูกที่พุ่งออกไปมันปลิวนะครับมันมันก็ไม่แรงแต่ถ้าออฟมันยึดแน่นครับพอดีครับลูกที่พุ่งออกไปครับมันจะแรงแล้วก็ อ่าเรามันจะแรงแล้วก็ไปได้ไกลนะครับอ่าหลายคนหลายท่านก่อนที่มาทำ pvcgas ครับก็คงจะศึกษาเกี่ยวกับงาน บี บี กันนะครับส่วน ตัว พี ซี พี ครับอันนั้นไม่ต้องไปพูดถึงครับมันคนละอย่างกันครับระบบไม่เหมือนกับของเรานะครับของเราก็คือแบบบ้านๆนะครับตัวระบบแก๊สนะครับเมื่อก่อนเป็นแอลกอฮอล์ทุกวันนี้ก็มาเป็นแก๊สนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมจะออกแบบให้นะครับติดตามชมแล้วกันนะครับอันนี้เอามาพูดเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง ลูกเหล็กแปดมิลนะครับลูกหัวโดมแปดมิลครับลูกแก้วสิบสองมิลนะครับ อ่าลูกหัวโดมกับลูกสลักแปดมิลครับถ้าเราใส่ลำกล้องแปดมิลครับมันจะพอดีเป๊ะครับลูกมันจะพุ่งออกไปแรงเหมือนที่ผมทำคลิปไปนะครับว่าหัวโดมกับลูกสลักมันจะแรงจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นลูกเหล็กพอนี้ปุ๊บกับความเปรียบเทียบความแรงมันจะไม่เหมือนกันลูกเหล็กมันจะไม่แรงนะครับ คงจะเข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าไปเทียบสิบสองมิลครับสิบสองมิลจะแรงกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันครับตอนนี้ผมกำลังทำชิ้นส่วนอยู่นะครับผมจะทำชิ้นส่วนขาย เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนก็ดูในรายการนะครับในเฟซอ่า ทั้งในเฟซนะครับแล้วแล้วก็ในอ่า YouTube นะครับผมจะลงชิ้นส่วนให้นะครับท่านใดสนใจทำไม่เป็นชิ้นส่วนไหนครับผมยินดีทำขายครับทำชิ้นส่วนขายไม่ผิดกฎหมายครับถ้าประกอบเป็นชิ้นอย่างนู้นแล้วครับคงจะเข้าใจครับกฎหมายมันสองแง่สองง่ามนะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับผมจะทำชิ้นส่วนขายลุยชิ้นส่วนกันเลยครับต่อไปนี้ผมจะลุยชิ้นส่วนนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์เรื่อยๆว่าชิ้นส่วนไหนนะครับว่ามีอะไรบ้างเพราะ เอฟ ซี ถามกันมาเยอะเกี่ยวกับชิ้นส่วนเมื่อก่อนผมจะไม่ทำชิ้นส่วนขายนะครับเพราะไม่มีเวลาครับแต่แต่ถ้าเกิดว่า F ตัวนี้ เอฟ ซี ทักมาเยอะนะครับผมทำชิ้นส่วนผมจะทำขายนะครับก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ